เรียบร้อยครับผม เงินรางวัลก้อนโต เท่าไหร่เอ่ย สุดยอดครับ 1,355 เงินรางวัลรวมที่ 14,300 กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา อยู่ในช่องขุนช้างชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อน วันนี้มาอยู่ในเกม Egypt Book นะครับหนังสือปริศนาของอียิปต์ อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้จักหรือพูดคุยสอบถาม เกี่ยวกับผมผมก็ฝากเพจ Facebook ของผมไว้ด้วยนะครับ ก็ไปกันเลยครับผม วันนี้ก็มาอีกเช่นเคยนะครับจะมาจัด ซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะ ก็น่าจะเป็นเกมที่หลายๆคนเคยเล่นอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เคยเล่นธรรมดากันไปแล้วนะแต่วันนี้จะมาเอาใจสายซื้ออีกเช่นเคยครับก็ดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะ เราจะไม่ดูอะไรเยอะแยะนะครับเพราะวันนี้เราจะมาซื้อนะครับเพื่อนๆจะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะ15การหมุน เดี๋ยววันนี้เราจะ มาซื้อแล้วกันมาซื้อแล้วกัน มาซื้อแล้วสุ่มตัวเลือกลึกลับดีไหมเพื่อนๆว่าเราจะ ได้เท่าไหร่จะปังจะได้กี่หมุนหรือได้คูณเท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ขอเสี่ยงดวงหน่อยวันนี้ขอเสี่ยงดวงกับการซื้อหน่อยขอ ซื้อเบ็ดที่50แล้วกันนะผมขอซื้อเบ็ดที่50พอนะเพื่อนๆนะ 3,750นะครับ แล้วเรามาสุ่มตัวเลือกลึกลับกัน มาลุ้นกันว่าเราจะได้กำไรหรือจะขาดทุนนะครับโอ้โหมาแล้ว5ตัวครับสวยครับ ยังได้ลุ้นอีกหลายช่องยังไงต่อ จะเบรกให้เราอีกสักตัวไหม scatter เพื่อนโอ้โห เลยไปแล้วเรียบร้อยครับ ได้มา5ตัวครับผม ยังไง19การหมุนคูณ1หรือว่า12คูณ5หรือว่า6คูณ10ดีครับเพื่อนๆหรือว่าจะสุ่มตัวเลือกลึกลับดี ยังไงดียังไงดี รอบ ขอสุ่มไปแล้วกัน จริงๆ19หมุนผมก็ว่าเยอะแล้วนะเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับ ได้19หมุนไม่เอานะเพื่อนนะโอ้โหมาสุ่มได้6หมุนซะงั้นครับ อ้าวเริ่มที่คูณ5ไปกันเลยครับ โอ้โหดอกแรกก็ไปแล้วครับจังหนับครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดอก2ยังดีครับได้คูณเพิ่มแยกได้ไหม โอ้โห ปึ๊บ แล้วมีตัวไปต่อไหม10ปึ๊บไหลไปหน่อยวายเด้งมาสวยครับผม แล้วมีแยกต่อ สวยครับดอกนี้กดมา 1,080 ครับและวายยังเด้งอยู่สวย ไหลอีกทีได้ไหมไหลอีกทีได้ไหมสวยครับมาอีก 1,000 แล้วครับเพื่อน ฮึบ เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วครับผมดอกแรกของเรานะ กดมาที่เท่าไหร่เอ่ย 2,300 นะเพื่อน ไปกันต่อเลยครับ มาดูครับอีก3หมุนจะเป็นยังไงจะได้กำไรหรือจะขาดทุนครับโอ้โหเรียบร้อยเพื่อน ไม่เข้าลายเลยนะ โอ้โหยังไงแยกอ้าวยังได้เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็น10ให้ผมได้ไหม ฮึบ โอ้โห เรียบร้อยครับเพื่อน จะปังบุริเย่หรือเปล่าแยกไหลไปฮึบ แล้วมีอีกไหมมีตัวอีกไหมสวย420คูณ15แล้ว ไหลหน่อย เรียบร้อยครับเพื่อนๆกับการซื้อรอบแรกของเรานะ สุ่มตัวเลือกลึกลับครับสรุปว่ายังขาดทุนนะครับเพื่อนๆโอ้โหซื้อไป 3,750 ได้มา 3,100 นะเพื่อน รอบแรกของเรา ไม่เป็นไรครับไปกันต่อ อย่าไปเสียดายนานนะเพื่อนนะผมก็เสียดายนะเมื่อกี้ได้19หมุนคูณ1นี่น่าจะ มีโอกาสได้ มากกว่า 3,000 นะแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะจะมาสุ่มตัวเลือกลึกลับกันวันนี้ เอาจะซื้อจนกว่าจะปังแล้วกันสวยครับได้15หมุนคูณเท่าไหร่ขอคูณเยอะๆหน่อยได้ไหมเริ่มที่คูณ10ครับ รอบนี้ต้องเอาแล้วรอบนี้ต้องปังแล้ว ขอหน่อยเถอะ เปิดหัวมาไม่ค่อยปลื้มเลยนะเพื่อน เฮ้ยแล้วมีวายสวยครับ300แชะ ไม่ได้ไหลต่อนะเพื่อน แล้วคูณที่11แล้วบระไปแล้วมาอีก110 บาทครับ อีก11หมุนนะ ฮึบ ยังไม่เข้าล็อกเข้าลาย และยังไงต่อโอ้โห อย่านิ่งดิเพื่อนขอสักช็อตเถอะขอสักช็อต แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรจังหวะนี้ ฮึบโอ้โหเปลี่ยนเป็นมุ้ยนะเพื่อนไม่มีตัวเชื่อมอีกโอ้โห วันนี้คูณ13แล้วนะยังไงเอ่ย โอ้โห ขอกำไรสักหน่อยไม่ได้เหรอ จะเกลือกันทุกรอบก็ไม่ไหวแล้วนะเพื่อน โอ้โหยังไงครับเนี่ย อีก4หมุนโอ้โหไม่แตกเลยครับเพื่อน โอ้โหแล้ววายมา3ตัวสวยครับ1,820และคูณที่15อึ๊บจะได้ไหลต่อไหม ก็ยังไม่ได้ไหลต่อนะเพื่อน ไม่เป็นไรครับ มาลุ้นอีก3หมุนแล้วกันจะเป็นยังไง ฮึบโอ้โหขอสักดอกก็ไม่ได้ ฮะ โอ้โหแล้วจิ้มจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นงูโอ้โหแล้วยังไม่เข้าลายอีก หมุนสุดท้ายยังไงเอ่ยโอ้โหเรียบร้อยครับ ก็โดนอีกเช่นเคยนะเพื่อนนะโอ้โห ซื้อไป 3,750 ครับ อ่ะขอจัดอีกรอบสุดท้ายแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วนะ ขอกำไรสักรอบได้ไหม ซื้อจนกว่าได้กำไรแล้วกัน วันนี้ไม่ปังเลยนะเพื่อนโอ้โห ช่วงนี้ผมซื้อทีไรเหมือนจะเจ็บตัวทุกทีเลยนะครับเพื่อนๆมา ตัวเลือกลึกลับ อีกสักหนแล้วกัน ขอหลายๆหมุนคูณหนักๆได้ไหมโอ้โหได้10หมุนครับแล้วคูณที่เท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณที่คูณ10ครับ รอบนี้ต้องปังแล้วรอบนี้ต้องปังแล้ว เกลือผมมา2รอบแล้วนะเพื่อนโอ้ย เอารอบนี้ยังไง โอ้โห เอา250ครับดอกแรก โอ้โห จริงๆถ้าแตกทุกไม้นี่ก็น่าจะสวยแล้วนะแต่มันไม่เข้าลายเลยครับเพื่อน ยังไงเอ่ยโอ้โห โอ้โหมีวายมา3ตัวแต่ไม่มีตัวแตกครับยังไงเอ่ยนิ่งเหลือเกินนิ่งเหลือเกินโอ้โหอย่างเงียบ อย่างเงียบอ้าว ยังได้ A มาครับ อ้าวจิ้มไปจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นตาอ้าวสวยครับได้มาอีก960โอ้โหได้ K อ้าว ไหลปุย แยกครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผม2,590ครับ จะขาดทุนอีกหรือเปล่าจะขาดทุนอีกหรือเปล่าโอ้โหรอบนี้มาแล้วครับ 10,125 เพื่อนโอ้โหมาจนได้ครับ นี่แหละครับที่รอคอยโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องครับเพื่อนโอ้โหรอบสุดท้ายเพิ่งจะมาปังนะ ตามทุนคืนกันหน่อยแล้วกัน สวยครับ 10,125โอ้โหแล้วยังได้10ไหลปุยสวยงามครับได้ A ต่ออีก 1,275 สวยงามครับ เรียบร้อยครับผมเงินรางวัลก้อนโต เท่าไหร่เอ่ย สุดยอดครับ 1,355 เงินรางวัลรวมที่ 14,320 ครับเพื่อนช็อตนี้โอ้โหถือว่าโอเคเลยครับสุดยอดเลยครับดอกสุดท้ายของเรา โอ้โหเพื่อน เป็นไงครับกับการซื้อฟีเจอร์วันนี้นะซื้อจนกว่าจะได้กำไรและสุดท้ายมาได้กำไรในรอบที่3นะเพื่อนๆโอ้โห ทีแรกนึกว่าจะขาดทุนแล้วนะ แต่ยังดีนะครับที่ยังตามกลับมาได้นะ ก็ผมก็จะขอพอไว้แค่นี้แล้วกันนะก็มาจัดให้เพื่อนๆได้ดูนะวันนี้ก็กำไรมา 9,000 ครับเพื่อนๆ ซื้อจนกว่าจะกำไรนะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆใครชอบใจคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องขุนช้างชาแนลด้วยนะครับและเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ